เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะฮอตนะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนฮอต เป็นคนที่แพรวพราว มีคนชอบเขาเยอะ มีคนอยากจะคุยกับเขาค่อนข้างมาก มีคนรู้สึกดีกับเขาก็ค่อนข้างมากมายมหาศาล แต่คนเดียวที่เขาแคร์คือตัวหนูนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าเขามีคนคุยอื่นอีกไหม ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าเขาน่าจะมีคนคุยอื่นๆด้วย หรือเป็นไปได้ว่ามีคนสนใจอยากจะคุยกับเขาแน่นอน แต่ว่าแต่ว่าคนที่เขาแคร์ คนที่เขารู้สึกพิเศษด้วย คนที่เขาห่วงใย และคนที่เขารู้สึกขาดไม่ได้จะขาดใจ ก็คือหนูนะโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าเขาน่าจะมีคนคุยหลายคน หรือมีใครหลายๆคนมาสนใจอยากจะคุยกับเขา แต่ว่าที่หนึ่งในใจเขาคือหนูค่ะ คือคุณค่ะ มีโอกาสว่าเขาเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องบอกเลยยอมแพ้ให้กับความมีเสน่ห์ของคุณ ยอมแพ้ให้กับความดีงามของคุณ ยอมแพ้ให้กับความเป็นคนดีของคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้มีคนคุยหลายคน มีคนมาอยากจะคุยกับเขาเยอะแยะนะ มีคนคุยอื่นๆอีกนะ แต่คนที่มันนั่งในใจเขาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วอยู่ในใจเขาและทำให้เขาเอ่อเสียอาการนะ หรือว่าทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงเป็นใยได้มากที่สุดอ่ะ ก็คือตัวหนูนะ เพราะนั้นหนูมาเป็นอันดับหนึ่ง มาเป็น number one ขอให้มั่นใจในคุณงามความดีคุณค่าของตัวเองหรือเสน่ห์ของตัวเองเยอะๆเลย เพราะหนูคือที่หนึ่งในใจเขาค่ะ ถึงเขาจะมีคนคุยหลายคน ถึงเขาจะมีคุยกับคนอื่นหรือใครๆ แต่ต้องบอกเลยว่าที่หนึ่งในใจ คือหนูนั่นเอง เออ คือคุณนั่นเอง เออ ใครแล้วคุณนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ